ก็ครบ4 เดือน ก็ภูมิใจ ว่าภายใน4 เดือน เราก็สามารถสร้างเรตติ้งมาเป็นอันดับ9ของประเทศนะคะ อันดับ9ของประเทศไทย ก็มีความภูมิใจมาก ดีใจมาก ที่เราทำได้สำเร็จแล้วค่ะ ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชม ที่ชมรายการของเรา แล้วก็ ช่วยกันโทรเข้ามา มันก็เป็นอุทาหรณ์ ให้กับประชาชนที่ดูอยู่17 ล้านคนนะคะ คุณผู้ชมส่ง SMS มาว่า แจ้งความคนหายครับ หายไป 7-8 เดือนแล้ว ถ้าจะแจ้งความ เลื่อนมาหน่อยซีจี แจ้งความคนหายครับหายไป 7-8 เดือนแล้วถ้าจะแจ้งความอาจารย์คิดว่าตำรวจจะว่าอย่างไรบ้างนิว คุณนิวคืออย่างนี้ค่ะ พนักงานสอบสวนคุณไม่แจ้งความ นะ เขาก็รับแจ้งความก็ลงบันทึกประจำวันให้ค่ะ ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเท่านั้นเองเพราะเขาจะไม่รู้นี่ว่าไอ้ที่หายไปเนี่ย ยังมีชีวิตอยู่และถูกใครฆ่าตายอะไรอย่างเงี้ย ก่อนอื่นขออนุญาตรับสายคุณผู้ชมก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
เชิญค่ะ
ค่ะอาจารย์หนูชมอาจารย์ตลอดเลยค่ะเป็นรายการที่ดีมากเลยค่ะอาจารย์ทำ
ขอบพระคุณเป็นอย่าง
ให้คนแบบไงนะรากหญ้าแบบโง่ๆได้รู้กฎหมายได้สู้กับตำรวจบ้างอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์ชอบมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะอาจารย์คะแต่ว่าหนูอยากให้อาจารย์เพิ่มนิดนึงตรงที่ว่าเวลาอาจารย์ออกตอนไอรีรันนะหนูอยากให้อาจารย์บอกตอนนี้วันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะอาจารย์บางทีเราอยากรู้ว่าอาจารย์ออกวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะวันอะไรเดือนอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
บางทีเราก็ไม่รู้ไงว่ามันรีรันตอนในแบบวันไหนมั่งค่ะอาจารย์
ค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
ค่ะ อาจารย์ครับพอดีหนูอยากสอบถามเรื่องแบบบางมันส่วนใหญ่มันจะมีตำรวจที่แบบเป็นพวกปราบปรามพวกยาเสพติดอะไรพวกนอกเครื่องแบบใช่ไหมคะแต่ตอนนี้มันเป็นลักษณะว่าบางทีเด็กๆมันเดินกันเฉยๆไงอาจารย์แล้วอ่ะมันจะบังคับเด็กน้อยอ่ะเด็กๆพวกวัยรุ่นเนี่ยขึ้นรถแล้วก็บอกว่าเนี่ยพวกมึงเนี่ยไป ค้ายามานะกูเห็นอะไรทั้งๆที่เด็กไม่รู้อ่ะตอนนี้เราจะป้องกันเด็กพวกนี้ได้ยังไงคะว่าเกิดตำรวจบังคับขึ้นรถแล้วเขาไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันมีปัญหาไหมคะ
แจ้งความจับตำรวจพวกนั้นเพราะว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพราะการกรณีที่เขาจะมาจับประชาชนขึ้นรถไปนี่นะคะก็ต้องมีหมายจับ ทีนี้ถ้าไม่มีหมายจับเนี่ยเขาจับไม่ได้ก็เลยเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบก็มีโทษจำคุก 1-4 ปีก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับเขาเลยนะคะ
ค่ะตอนนี้สมมติว่าเด็กเด็กสมมติเขามาบังคับเด็กขึ้นอะไรเงี้ยคือแบบบางทีเขาอยากได้ผลงานอาจารย์ ตอนนี้ไอ้เด็กน้อยก็ เด็กน้อยวัยรุ่นก็จะซวยไปเงี้ยค่ะบางทีเขาอยากได้ผลงานว่าเม็ดนึงอะไรเงี้ยก็ยังดีเลยทั้งที่เด็กมันไม่รู้เรื่องนะบางทีมันก็
ใช่
เดินหนีเลยนะอาจารย์แต่ว่าตำรวจก็จะตามมาขึ้นรถให้ได้แต่เด็กมันก็ไม่ยอมขึ้นนะอาจารย์
ก็แจ้งความจับเขาค่ะตำรวจมีความผิดนะคะ แล้วก็ทำพาเด็กแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองลงมาร้องเรียนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์นะคะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
อ๋อตรงมันต้องควรต้องเล่นแบบนี้แหละเนาะอาจารย์เนาะมันบังคับเด็ก
ค่ะ
แล้วสมมตินะอาจารย์อย่างสมมติว่าหนูขายของอยู่อย่างเงี้ยเสร็จแล้วเกิดว่าอย่างหนูเปิดร้านเป็นขายหมูกระทะอยู่เป็นซุ้มๆเงี้ยอาจารย์แต่วันดีคืนดีมันมีพวกยาบ้ามายัดอยู่แถวซุ้มแล้วหนูไม่รู้เรื่องแล้วตำรวจมาเจออะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์
ถ้ามาเจอถือว่าเป็นความซวยของเราเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราอยู่ในซุ้มของเรากำลังนั่งขายของและยาบ้าเข้ามาค้นเจอ เราก็ต้องสู้คดีกันไปนะคะ
ค่ะเพราะว่า
เราก็ต้องระมัดระวังอย่าเราขายอยู่ตรงนั้นเราก็ต้องหูตามองหูตาไวมีอะไรที่ไม่แปลกหูแปลกตาไหมถ้ามีนะคะเราก็ต้องรีบคือมันพูดยากเหมือนกันว่าไอ้ขณะที่เราเจอแล้วเราจะทำยังไง ใช่ไหมถ้ามันไม่มีตำรวจมาขนาดนั้นเราอาจจะไปโยนทิ้งไปที่อื่น ใช่ไหมเพราะถ้าคุณเอายาบ้านี่ไปแจ้งตำรวจ ตำรวจเขาก็ต้องสงสัยคุณก่อนเลยล่ะเข้าใจไหมคะ
ค่ะพอดีเป็นลักษณะนี้อาจารย์พอดีว่าเราขายหมูกระทะเนี่ยมันจะมีซุ้มเล็กๆเนี่ยประมาณ9ซุ้มเนี้ยตอนนี้มันมีพวกวัยรุ่นมากินเนี้ยตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันยัดกันเมื่อไหร่แล้วเวลามันมาเอาตอนไหนเราก็ไม่รู้เพราะบางทีเราก็นอนแบบซุ้มมันไม่ได้อยู่ในบ้านเราค่ะมันเป็นส่วนตัวเงี้ย ถ้าเกิดมันมีขึ้นมาเงี้ยเราจะต้องทำตัวแบบไหนอาจารย์
คุณพี่เอาอย่างนี้สิคะ คุณพี่ก็ติดกล้องวงจรปิดในซุ้มนั้น ติดกล้องวงจรปิด เดี๋ยวนี้ถูกมากกล้องวงจรปิด ชุดหนึ่งนะคะ4ตัวทั้งตัวบันทึกอะไรแค่10,000 เดียวเท่านั้นเอง หรือไม่แต่คุณพี่เดินสายไฟอะไรเป็นมาซื้อที่คลองถมถ้ากล้องตัวเดียวก็ตัวบันทึกรวมแล้วก็ 5-6,000 บาทคุณพี่ก็ติดเอาไว้เดี๋ยวนี้มันมีอะไรมันก็เอากล้องตัวนั้นเป็นหลักฐานคุณพี่จะได้ไม่ต้องเครียดไงคะ ติดกล้องวงจรปิดดีที่สุดค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะอาจารย์
โอเคนะคะ
ค่ะหนูชอบรายการอาจารย์มากเลยค่ะอาจารย์
ขอบพระคุณค่ะ
โดน ค่ะค่ะหนูโทรจากชัยภูมินะคะ
ค่ะดีใจมากเลยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็ดีใจ คุณผู้ชมโทรมาแล้วก็ ให้ความสนใจ ซึ่งกฎหมายนี้จะมาปฏิเสธไม่ได้เลยบอกว่า ฉันไม่รู้กฎหมายไม่ได้ เพราะกฎหมายมันเป็นกติกาของบ้านเมือง เห็นไหมคะจตุพรโดนจะไปละ ก็กฎหมายนี่แหละค่ะ เรื่องสมาชิกภาพของการเป็นสส ทีนี้เขาบอกว่าโรงเรียนบางเขน ตอนนี้มีการทำความสะอาด เราก็จะให้นักโทษการเมืองทั้งหมด นะคะไปติดอยู่ในบางเขนนั้นเอาออกจากเรือนจำแล้วมาขังที่บางเขน แล้วก็ ขออนุญาตรับสายคุณผู้ชมกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะพอดีจะปรึกษาพอดีหนูซื้อจักรยานยนต์เนี่ยมอเตอร์ไซค์อะค่ะ เราพอดีมัน หนูว่าคืนรถเข้าไปแล้วแต่ว่าเขาก็ยังมีเอกสาร ติดตามทวงหนูอยู่อะค่ะเพราะว่าหนูมีปัญหาเรื่องการส่งค่างวดนะคะ แล้วหนูก็คืนเขาไปแล้วคืนรถเขาไปแล้วแต่ว่าเขาก็ยังมีเอกสารทวง เหมือน เขาบอกว่ามันเป็นยอดส่วนต่างที่หนูต้องชำระเขาอะค่ะ
คืออย่างนี้ คุณเอารถไปคืนเขาเพราะคุณไม่มีปัญญาผ่อนเขาก็เลยจะมาเรียกเรื่องค่าเสื่อมสภาพรถเพราะเวลารถเนี่ยคุณใช้ไปแล้วเนี่ยมันก็คือรถมือสองพอไปขายราคามันก็ตก
ค่ะ
นะคะเขาก็เลยมาเรียกค่าเสื่อมสภาพรถ
ค่ะ นะคะ
ทีนี้คุณไม่จ่ายก็ไม่เป็นไรมันก็ไม่ติดคุก เขามีหนังสือมาคุณก็โยนใส่ถังขยะไปก็ได้
แล้ว
เสร็จแล้วแต่ว่าถ้าเขาฟ้อง คุณจะไม่ไปศาลก็ได้เพราะมันเป็นคดีแพ่ง แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากมีแบ็คลิสต์คุณจะกู้เงินที่ไหนไม่ได้อีกเลย คุณก็ไปเจรจากับเขาให้เขาลด
ค่ะ
นะสมมติจะฟ้องคุณมา 10,000 คุณก็ขอลดเขาเหลือ 5,000 ถ้าเขายอมได้ก็ถอนฟ้องก็จบแล้วก็ทำหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรว่าเขาได้รับเงินชำระหนี้จากคุณแล้วนะคะ
ค่ะแต่ว่านี่เอกสารนี้มันน่าจะประมาณสัก1 ปีแล้วนะคะตอนแรกเขาทวงมาใช่ไหมคะ30,000แล้วมันก็ลดลงเหลือจำนวนไม่กี่พันบาทอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า มันก็พอผ่านไปประมาณปีหนึ่งแล้วเขาล่าสุดนี้เขาก็ยังมีทวงมา 30,000กว่าบาท
อายุความมันยังไม่หมดค่ะอายุความมัน5 ปี
5 ปีเหรอคะ
ค่ะอะไรที่มันมีผ่อนเป็นรายเดือนรายเดือนอย่างเงี้ยอายุความ5 ปีค่ะ
แล้วก็มันก็
นับจากวันที่คุณไม่ได้ผ่อน
จะหมดอายุความเลย
ค่ะ
ค่ะ ถ้าสมมติว่าหมดอายุความ5
5 ปี
ปีนี้ก็คือ
ใช่ค่ะ
ก็จบเรื่องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าบางคนก็อาจจะแบบแกล้งฟ้องไปเพราะบางทีประชาชนก็ไม่รู้ว่ามันหมดอายุความถ้าประชาชนไม่เข้าไปสู้ คนที่ถูกฟ้องไม่ได้เข้าไปสู้นะคะศาลเขาก็ตัดสินให้ฝ่ายนั้นชนะคดีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมส่ง SMS มานะคะอยากติดตามชมช่วยบอกด้วยว่ามีวันไหนเวลาใดค่ะ ได้อะไรนะได้ใจ เลื่อนมาหน่อยจะซีจีได้ใจอะไร ได้ใจมาก ขอบพระคุณนะคะ เอาอากาศทุกวันค่ะ ถ้าจันทร์ถึงศุกร์นี้ก็ 10 นาฬิกาถึงเที่ยง แต่ถ้าเป็นช่วงกลางคืน ทุ่มหนึ่งขึ้นไปก็รีลันจนถึงเช้านะคะ คุณผู้ชมก็ติดตามชม ได้ค่ะ เมื่อวานนี้มาริกาบุญมีตระกูล โดนเข้าแล้ว เอามาเคลื่อนไหวเรื่อง คนที่ไปลงทวิตเตอร์เฟซบุ๊กเรื่องหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ก่อนไปถึงมาริกาขออนุญาตรับสายคุณผู้ชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ครับผมคุณลีน่าพอดีผมมีปัญหาพอดีผมเคยเปิดเป็นนิติบุคคล แล้วทีนี้ หัวบิลแวตผมอ่ะมันคือผมเก็บตังค์ลูกค้าไม่ได้แต่เขาเอาแวตผมไปใช้ได้ครับ
อะไรนะคะ
คือพอดี
เดี๋ยวเอา ขอคำถามอีกครั้งหนึ่งอาจารย์ฟังไม่ทัน
ครับผม ครับผมพอดีผมเคยเปิดเป็นนิติบุคคลนะครับผมหจก แล้วทีนี้หัวบิลผมอ่ะผมไม่ได้แยกว่าเป็นใบกำกับภาษีอยู่กับใบเสร็จรับเงินอย่างเดียว คือมันจะเป็นใบส่งของแล้วใบกำกับภาษี พอทีนี้พอผมส่งของกลับไปส่งของไปปุ๊บมันจะเป็นใบกำกับภาษีแล้วทีนี้ลูกค้าเขาเอาแวตผมไปยื่นสรรพากรได้ทั้งที่ผมยังไม่ทันได้เงินเขาเลยครับ แล้วทีนี้ผมมีปัญหากับสรรพากรผมก็อธิบายเขาแล้วว่าเนี่ยผมยังเก็บเงินเขาไม่ได้เลยแต่เขาเอาแวตผมไปใช้ แล้วทีนี้มันผ่านมา3 4 5 ปีแล้วอ่ะเขาถึงมีหนังสือมาหาผมอีกสรรพากรอ่ะ แล้วผมจะทำยังไงครับ
คือจริงๆมันเป็นความผิดของคุณตั้งแต่แรก กรณีที่ว่า
ครับผม
เราเนี่ยไปส่งของเราไม่ควรจะพิมพ์ภาษีมูลค่าเพิ่มลงไปค่ะ
ครับ ครับผมใช่ครับ
มันก็เลยเป็นความผิดของเราที่เราต้องรับผิดตรงนี้